สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกุม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนลัคนาราศีกุมนะคะ เดือนมีนาคมนี้คนราศีกุมดวงการงานดีนะคะ ดวงการเงินก็ดีมาก ผู้อุปถัมภ์ก็ดูดีใช้ได้เลย โชคลาภดี มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำ เป็นเดือนที่ดวงดีนะคะ แต่ก็จะมีความท้าทายในเรื่องของการงานการเงินอยู่บ้างเหมือนกัน เดือนมีนาคมนี้มีดาวใหญ่ย้ายราศีสองดวง ก็คือดาวเสาร์ที่ย้ายเข้ามาอยู่ในลัคนา ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม และดาวมฤตยูที่ย้ายกลับเข้าภพพันธุในวันที่แปดมีนาคม และสองภพนี้ก็เป็นภพที่มีความสำคัญ ส่งผลต่อดวงชะตาของคนราศีกุมโดยตรงอีกด้วย ดาวเสาร์กับดาวมฤตยูย้ายรอบนี้จะมีทั้งผลดีแล้วก็มาสร้างความท้าทายให้นะคะ ดาวเสาร์เมื่อย้ายมาอยู่ในลัคนาก็ทำให้สองปีครึ่งต่อจากนี้ เป็นปีที่ท้าทายของคนราศีกุมนะคะ เป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสดีทางการงานเข้ามามากขึ้น มีโอกาสได้งานใหญ่ โครงการใหญ่ หรืออาจจะเป็นงานหรือสัญญาระยะยาวที่ให้ผลตอบแทนที่ดีเข้ามาก็ได้ นอกจากนี้ก็ยังทำให้มีโชคในด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินที่อยู่อาศัย จะซื้อขายให้เช่าโดยตรง หรือเอามาแปลงเป็นร้านค้าออฟฟิศ ร้านอาหาร เอามาทำเป็นสถานที่สร้างเงินก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ดาวเสาร์เป็นนักแบก เมื่อมากุมลัคนาก็ทำให้คนราศีกุม มีเรื่องให้ต้องคิดต้องทำเพิ่มมากขึ้น มีภาระรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกัน ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็ยังได้พระอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่ธาตุเข้ามาร่วมราศีอยู่ด้วย ทำให้มีโอกาสดีทางการงานการเงินเข้ามามากขึ้นนะคะ ทำให้การงานก้าวหน้า เครดิตดี มีชื่อเสียง มีผลสำเร็จที่ดี มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามามากขึ้นอีกด้วย ดวงผู้ประถมก็ดูดี มีผู้ใหญ่เจ้านายให้การสนับสนุน ญาติผู้ใหญ่ญาติมิตรคนใกล้ชิดให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุน แนะนำโอกาสดีทางการงาน การลงทุนเข้ามาให้ เพียงแต่พระอาทิตย์ได้ตำแหน่งประในราศีกุม ก็ทำให้ความช่วยเหลือที่ว่าอาจจะมาพร้อมกับเงื่อนไข หรืออาจจะมาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรนะคะ อาจจะเป็นการที่มีโจทย์ยากมาให้แก้ หรืออาจจะเป็นการที่ถูกคุมเข้มในเรื่องของงบประมาณ การงานอาจจะต้องใช้เงินลงทุนมากกว่าที่คิดเอาไว้ก็ได้ แต่ยังไงก็ขอให้หมั่นสานสัมพันธ์ หมั่นเสนองานขายงานคุยงานให้มากเข้าไว้นะคะ จะทำให้มีโอกาสที่ดีทางการงาน มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า มีนาคม จัดเป็นช่วงโปรโมชั่นของเดือนนะคะ ดาวพุธดาวคู่ธาตุของดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในภพการเงิน ดาวคู่ธาตุน้ำในราศีมีนธาตุน้ำเข้าเกณฑ์อสีติรวมธาตุ แล้วยังได้ดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าของบ้านมาเสริมทัพอีกด้วย เป็นช่วงที่ดวงการเงินเข้มแข็งมากนะคะ มีโอกาสได้กำไรก้อนใหญ่ มีโอกาสได้ข้อเสนอดีๆ หรือได้งานให้ผลตอบแทนที่ดีเข้ามา เป็นช่วงที่ดวงชะตาโดดเด่น ทำให้มีโอกาสดีในการเจรจาค้าขาย ทำสัญญาทำข้อตกลง จะไปติดต่อการงานกับใครที่ไหน สอบแข่งขัน ชิงทุน ประมูลงานอะไร ก็มีโอกาสที่ดีมาก เรียกว่าลงแข่งที่ไหนก็เอาชนะได้ทุกสนาม ขอให้เร่งคุยงาน เสนองานขายงาน จบงานส่งงานให้ไวนะคะ จะทำให้มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรทะลุเป้า เดือนมีนาคมนี้ยังได้ดาวอังคาร เจ้าเรือนการงาน มาช่วยเสริมดวงการงานให้เข้มแข็งขึ้น เดือนนี้ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งที่ดีตลอดทั้งเดือนนะคะ ครึ่งเดือนแรกอยู่ในภพพันธุทำให้มีโอกาสดีทางการงานจากญาติพี่น้องคนใกล้ชิด ส่วนช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคม ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในภพปุตตะ ทำให้มีโอกาสที่ดีจากการคิดใหม่ทำใหม่ มีโอกาสดีจากการทำสิ่งใหม่ ริเริ่มงานใหม่โครงการใหม่ หรือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน จะทำให้มีโชคลาภมีโอกาสดี มีช็อตเด็ดให้ทำกำไรเข้ามา เดือนนี้อยากได้อะไร วางเป้าหมายเอาไว้แล้วก็ต้องบู๊กันหน่อยนะคะ ต้อง take action วางแผนให้ดีแล้วลุยงานให้เต็มที่ได้เลย ลงมือทำให้จริงจัง แล้วสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังจะตามมาเองค่ะ ครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์ย้ายเข้าภพการเงินร่วมราศีกับดาวพฤหัสดาวคู่มิตร และดาวพุธเจ้าเรือนปุตตะ ก็ทำให้โชคลาภความสำเร็จและดวงผู้ประถมยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่นะคะ ช่วยให้การงานก้าวหน้า มีชื่อเสียง มีผลตอบรับ มีผลตอบแทนที่ดีด้วย มีโอกาสดีทางการงาน การลงทุนเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เพียงแต่ดาวพุธได้ตำแหน่งประ แล้วก็ยังเป็นเจ้าเรือนมรณะอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย เรื่องของการเงินยังคงอยู่ในจุดที่ต้องเน้นความรอบคอบต่อไปตลอดทั้งเดือนนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดาวศุกร์ย้ายมารับตำแหน่งประในภพสหัสชะรวมราศีกับดาวราหู ดาวประจำตัวของคนราศีกุม และดาวศุกร์กับดาวราหูเนี่ยเป็นคู่ลุ่มหลงนะคะ จะทำให้มีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องระวังเข้ามา ในด้านดีก็ทำให้คุณมีโอกาสที่ดีทางการงานเข้ามามากขึ้น แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้นเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการด้วย ถ้าสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้อง ดาวคู่นี้ก็จะส่งผลดีมาก ช่วยให้ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ดังนั้นก็ขอให้ตั้งสติให้ดี ใช้คุณธรรมนำชีวิตนะคะ ขอให้ระวังเรื่องของการตัดสินใจและความเสี่ยงเอาไว้บ้าง คิดพิจารณาให้รอบคอบรอบด้าน ระวังเรื่องของการตามใจตัวเองในเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควร แล้วก็ระวังเรื่องของการใช้เงินผิดประเภทเอาไว้บ้าง จะช่วยลดโอกาสเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุให้กับคุณได้ ส่วนดาวมฤตยูที่จรเข้าภพพันธุจะนำความเปลี่ยนแปลงเข้ามาด้วย อาจจะทำให้คุณต้องย้ายที่อยู่ ย้ายบ้าน เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนรถ ต้องซ่อมแซม ปรับปรุงบ้าน หรืออาจจะทำให้มีเรื่องจุกจิก กระทบกระทั่งกับคนในบ้านเป็นครั้งเป็นคราวก็ได้ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงก็ตามไปฟังกันได้ที่คลิปดาวเสาร์และดาวมฤตยูย้ายราศีนะคะ แพนจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบน เดือนมีนาคมนี้มีโอกาสดีเข้ามาเยอะมากนะคะ ขอให้วางแผนให้ดี ทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เน้นความรอบคอบ หวังผลระยะยาวไว้ก่อน แล้วก็ลุยงานให้เต็มที่ สิ่งที่คิด สิ่งที่หวัง สิ่งที่ตั้งใจ จะตามมาเองค่ะ ในเรื่องของการเงิน คนราศีกุมเดือนมีนาคมนี้ ดวงการเงินดีมากนะคะ มีโอกาสดี มีช็อตเด็ดให้ทำกำไร มีโอกาสได้กำไรก้อนใหญ่เข้ามา เป็นเดือนที่รายรับดีมาก มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรจากการงาน มีโอกาสได้งานใหญ่โครงการใหญ่ มีโอกาสได้งานที่ให้ผลตอบแทนที่ดีเข้ามา ดวงผู้ประทัมก็ดูดี มีโอกาสได้งานจากญาติผู้ใหญ่เจ้านาย การงานก็มีผู้ใหญ่เจ้านายสนับสนุนแนะนำโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามาให้ ขอแค่คุณขยันคุยงานเสนองานขายงาน ขยันทำการตลาด เข้าหาผู้ใหญ่เจ้านายลูกค้าคู่ค้าให้มากเข้าไว้ การงานก็จะมีผลสำเร็จมีกำไรที่ดีเข้ามา ช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า มีนาคม จัดเป็นช่วงโปรโมชั่นของเดือนนะคะ ดาวพุธและดาวศุกร์ ดาวคู่ธาตุน้ำ มารวมตัวกันในราศีมีนธาตุน้ำ เข้าเกณฑ์อสิติรวมธาตุ แล้วยังได้ดาวพฤหัสเจ้าของบ้านมาช่วยเสริมทัพ จัดเป็นการรวมตัวของดาวที่เข้มแข็งมาก ทำให้ ห้า วันนี้เป็นช่วงที่ดวงการเงินพุ่งสูงมาก มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรก้อนใหญ่ มีโอกาสได้กำไรทะลุเป้า จะติดต่อการงาน จะซื้อขาย ตกลงการงานอะไร ลงมือทำให้เต็มที่ จะมีผลสำเร็จที่ดี มีโอกาสได้เงินก้อนค่ะ แต่ในด้านของรายจ่ายและการลงทุน เดือนนี้ก็ขอให้เน้นความรอบคอบเอาไว้ก่อน บริหารการเงิน บริหารความเสี่ยงให้ดีตั้งแต่ต้นเดือนด้วย เดือนมีนาคมนี้การเงินของคนราศีกุมค่อนข้างจะผันผวนอยู่สักหน่อยนะคะ อาจจะต้องหมุนเงินก้อนใหญ่ มีรายจ่ายก้อนใหญ่เข้ามา เป็นไปได้ตั้งแต่การงานที่ทำอยู่อาจจะต้องใช้เงินลงทุนมากกว่าที่คิดเอาไว้ หรือคุณอาจจะถูกคุมเข้มในเรื่องของงบประมาณก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ดังนั้นในเรื่องของการเงิน การลงทุน ขอให้เน้นความชัวร์ไว้ก่อน ไม่ทำอะไรเกินตัว เกินความจำเป็นจะดีที่สุดค่ะ ช่วงครึ่งเดือนหลังดาวศุกร์ย้ายมารับตำแหน่งประในภพสหัสชะที่เป็นภพของสังคม ร่วมราศีกับดาวราหู และคู่ดาวศุกร์กับดาวราหูเนี่ยเป็นคู่ลุ่มหลงนะคะ มาอยู่ในภพของสังคม จะให้ทั้งผลดีและมีเรื่องที่ต้องระวังด้วย ในด้านดีจะช่วยเพิ่มความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังมากขึ้น มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรจากญาติมิตร คนรอบตัว อาจจะเป็นการแนะนำโชคลาภ แนะนำโอกาสที่ดีทางการงาน การเงิน การลงทุนเข้ามาให้ แต่ในด้านเสียก็ขอให้ระวังในเรื่องของรายจ่าย เรื่องของการลงทุน ระวังเรื่องของการตามใจตัวเองในเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควร เรื่องของการใช้จ่ายเกินตัว หรือใช้เงินผิดประเภทเอาไว้บ้าง นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังพวกแชร์ลูกโซ่ romance scam พวกมิจฉาชีพทั้งออนไลน์ออฟไลน์เอาไว้นะคะ จะช่วยลดโอกาสเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุให้กับคนราศีกุมได้ สำหรับคนราศีกุมเดือนมีนาคมนี้ด้านรายได้และกำไรดูดีมากตลอดทั้งเดือนอยู่แล้วนะคะ ขอแค่บริหารการเงินบริหารความเสี่ยงให้ดี แล้วการเงินของคุณก็จะดีตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือนเองค่ะ ในเรื่องของโชคลาภ คนราศีกุมเดือนมีนาคมนี้ โชคลาภดีนะคะ มีโอกาสดีให้รับทรัพย์ทำกำไร ดวงลาภลอยก็ดูดี มีทั้งลาภลอยทางการงานการเงิน ลาภลอยจากญาติพี่น้องคนใกล้ชิด ส่วนลาภลอยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ดูน่าลุ้นอยู่เหมือนกัน แต่เดือนนี้การเงินมีความผันผวนสูง รายจ่ายเยอะ เน้นเสี่ยงโชคเพื่อความสนุกสนานดีกว่า ได้มาแล้วอย่าลืมแบ่งไปทำบุญสร้างทานบารมีกันด้วยนะคะ โชคลาภจะได้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องของสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง เดือนมีนาคมนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วย พักผ่อนให้เพียงพอ ระวังจะบาดเจ็บกล้ามเนื้อเส้นเอ็น ระวังเรื่องของอาหารการกิน ภูมิแพ้ แพ้อากาศ แพ้อาหาร โรคทางเดินหายใจ ช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมาก ดังนั้นก็ขอให้ระวังกันให้มากด้วยนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ก็ขอให้ระวังเรื่องของความเครียดคิดมาก ระวังอุบัติเหตุจากไฟ ไฟฟ้า ความร้อน ไฟไหม้ น้ำร้อนลวกกันเอาไว้บ้าง ในเรื่องของความรัก สำหรับคนโสด เดือนมีนาคมนี้ดวงความรักอยู่ในระดับกลางๆนะคะ มีโอกาสเจอคนถูกใจ เจอคนที่ใช่ที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นก้าวหน้าขึ้นได้ แต่ในด้านของความสัมพันธ์จะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ จะออกอาการลุ่มๆดอนๆ ต้องคอยประคับประคองใส่ใจกันอยู่ตลอด เดือนนี้คนราศีกุมมีเรื่องให้ต้องคิด มีเรื่องให้ต้องทำเยอะ ถ้าให้ความสนใจกับงานก่อนได้ ชีวิตก็จะง่ายขึ้น ราบรื่นมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับคนไม่โสด เดือนมีนาคมนี้บรรยากาศในบ้านยังเป็นไปด้วยดีนะคะ มีความเป็นทีมช่วยเหลือดูแลใส่ใจ แนะนำโชคลาภ แนะนำโอกาสดีทางการงานการเงินเข้ามาให้ แต่เดือนนี้มีเรื่องให้คิดให้ทำเยอะ ก็ขอให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดเอาไว้บ้าง จะทำให้บรรยากาศในบ้านที่ควรจะดี ควรจะราบรื่น เกิดความอึมครึมมาครุขึ้นมาได้ เดือนมีนาคมนี้ ถ้าบรรยากาศในบ้านดี การงานของคนราศีกุมก็จะมีแต่ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ก็ขอให้คนราศีกุมมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่ง ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป และแพนขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ